ครับผมครับช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทุกอย่างตามที่ช่างหนูถนัดนะครับมาก่อนชุดใส่ชุดฉาดซะหน่อยครับวันสงกรานต์ก็ไม่ได้หยุดครับผมก็ซ่อมอยู่ไม่ได้ไปไหนครับปีนี้โอเคนะครับคือซ่อมตู้แช่น้ำดื่มครับผมมันสามารถมันจะมีเขาเรียก cooler cool นะครับแช่น้ำดื่มเย็นๆที่บ้านตามร้านค้าตามสถานที่ราชการก็มีนะครับผมก็สำหรับที่คว่ำน้ำดื่มมันมีถัง cooler อย่างนี้ครับผมเนี่ยงับกลับไปนี่ครับอาการของเขาบอกว่ามันไม่เย็นนะครับผมเดี๋ยวช่างหนูจะพาตรวจเช็คทางหนูก็ยังไม่ตรวจเช็คเหมือนกันเขาว่าอาการมันเป็นยังไงเขาบอกว่าไม่เย็นเดี๋ยวหนูจะพาตรวจเช็คด้วยกันนะครับผมมาครับเริ่มต้นมาดูตรงนี้ครับผมวงจรมันง่ายมากเลยนะครับผมมันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับผมเห็นไหมครับปลั๊กไฟนะครับผมเสียบมานี่เข้าเทอร์โมสตาทนะครับผมแล้วก็เข้ามานี่ครับเขาเรียกว่า overload นะครับผมแล้วก็อีกฝั่งนะครับฝั่งตำแหน่ง N ก็เข้ามานี่จากรีเลย์แล้วเข้าคอมเลยครับง่ายๆมันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับมันง่ายเพราะว่าระบบนี้มันมีเฉพาะน้ำดื่มเย็นอย่างเดียวไม่มีน้ำร้อนมันก็จะง่ายขึ้นนะครับโอเคนะครับพาตรวจเช็คแล้วครับ เดี๋ยวหันมาอย่างนี้นะครับผม ง่ายๆเบื้องต้นของเช็คตู้เย็นดูตู้แช่อะไรแล้วแต่ที่ทางหนูบอกว่าตรวจเช็คเบื้องต้นง่ายๆเราก็เช็คไฟดูก่อนครับเปิดนี่ดูเลยครับเสียบเดี๋ยวเอาเสียบปลั๊กให้ดูก่อนนะครับว่าคอมมันเดินหรือเปล่าเขาว่าคอมมันไม่เดินมันคงจะคอมไม่เดินนะครับมันไม่เย็น เห็นไหมครับเงียบกริบนะครับผมเนี่ยหลังมือแตะดูนะครับ แต่เดิมจะดังแก้งนะหึ่งหั่งมามั่งแล้วครับผมโอเคนะครับถอดปลั๊กก่อนนะครับผม เสียงรถดังนะครับก็นี่ครับไอ้ปิ๊กตัวเนี้ย เรางัดขึ้นไปอย่างนี้ได้เลยครับผมถ้ามือแข็งแรงก็งัดได้ไม่แข็งแรงก็ใช้แค่ควงงัดได้ครับผมงัดขึ้นปลั๊กนี่ครับขึ้นอย่างนี้ อย่างนี้ก่อนเลยครับแล้วก็ปลดอันนี้ออกมา ดูนะครับนี่ครับมันก็จะมีรีเลย์ก็ overload นะครับผมก็ดึงออกมาก่อนนะครับ ตรวจเช็คเบื้องต้น บ้านๆก็ทำได้นะครับผมไม่ต้องถึงมือช่างก็ได้ครับผม ไอ้ตรงนี้สำหรับรีเลย์นี่ก็ ถอดออกมาแล้วเขย่านะครับ ไม่ดัง ถ้าบ้านๆก็ไม่ดังก็วางไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวนี้มาดู overload นะครับผม ถอดออกมาก่อนเลยครับ overload ตัวเช็คง่ายๆก็คือเขย่าเหมือนกันนะครับผม เงียบกริบครับอันนี้ไม่มีเสียงดัง เดี๋ยวช่างหนูจะเอามิเตอร์ไว้ให้ดูนะครับ แบบถ้าบ้านๆถ้าไม่มีมิเตอร์หรืออะไรวัด ถ้าเขย่าแล้วไม่ดังเนี่ยทางหนูแนะนำให้เปลี่ยนไปเลยนะครับผมเบื้องต้น กระตัวละตัวร้อยสโลกเข็มก่อนครับโอเคนะครับวัด overload วัดอย่างนี้ครับจิ้มไปตำแหน่งนี้ แล้วก็จิ้มอีกตำแหน่งหนึ่งสองข้างนี่ครับจิ้มหมับเข้าไปนี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้ทางหนูเข้าใจว่า overload เสียแน่นอนครับผมเห็นไหมครับมันวัดไม่ขึ้น จิ้มกันขึ้นครับจิ้มอย่างนี้ขึ้นมันคู่กันแต่จิ้มนี้ครับอีกขาหนึ่งเห็นไหมครับไม่ขึ้น น่าจะเสียแน่นอนครับผมคือไฟไม่ผ่าน ครับผมก็เบื้องต้นช่างหนูก็แนะนำให้ถ้าบ้านไม่รู้อะไรเลยเปลี่ยนเลยครับบอกเขย่าไหมครับ ไม่ได้มีเสียงดัง เดี๋ยวช่างหนูจะดูอีกตัวมาครับตัวที่ใช้ได้ เปรียบเทียบ นี่ครับตัวนี้ครับ เขย่านะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับได้ยินแก๊ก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 โอเคนะครับแล้วมาวัดครับผม ตัวที่ดีนะครับผมถ้าเขย่าดังมันต้องขึ้นแน่นอนครับผมดูมิเตอร์นะครับ มับเห็นไหมครับ ขึ้นนะครับ ตัวนี้ดี และตัวนี้ตัวเสียที่ทางหนูวัด มับครับไม่ขึ้นครับผมแล้วเขย่ามันจะดังแก๊กนะครับ นี่ครับ แก๊กแก๊กแก๊กตรงไหนโอเคนะครับเดี๋ยว เราเปลี่ยนก็จะลองเช็คดูไฟก่อนครับไฟมาหรือเปล่าแต่ผมมั่นใจว่าไฟน่าจะมาครับผม เสียบปลั๊กนะครับผม เสียบปลั๊กดูแล้ว zero เข็มมาไอ้ไป zero เขาตั้งไฟมันเสือก220โวลต์250ครับ โอเคนะครับแล้วก็จิ้มไป2ตำแหน่งนี้ครับ ระวังไฟนะครับ นี่แย่เข้าไปในรูนี้รูหนึ่ง ตอนนี้มันมีไฟนะครับผมมีไม่มีไม่รู้ครับลองดูก่อนนะครับ โอเคนะครับแล้วมาจิ้มนี่ครับ เห็นไหมครับไฟ2เส้น มาแล้วครับ220โวลต์เห็นไหมครับ โอเค ต่อไปนะครับเดี๋ยวถ้าบ้านๆ ก็ทางหนูแนะนำมาหลายคลิปครับผม ก็ไม่มีมิเตอร์มันเป็นหลอดไฟจากตู้เย็นหรือจะเป็นหลอดไฟหลอดกลมหลอดไส้ก็ได้แรงเทียน220โวลต์ก็ได้นะครับผมเอามาจิ้มดู บ้านๆนะครับ จิ้มไปรูนี้ครับผม2เส้นนะครับ แล้วก็แย่ไปนี้ ครับผมแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ นี่ครับไฟแสดงว่า ไฟเส้นนี้ไฟมาแน่นอน แต่รู้แล้ว ถอดปลั๊กก่อนนะครับผมคร่าวๆก็ถอดดู overload ตัวนี้มันไม่เช็คไม่ขึ้น ก็เสียแน่นอนเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับเปลี่ยนตัวนี้ ก็ง่ายที่รู้ว่าถ้าบ้านๆเปลี่ยนไปเลยครับทั้งคู่ ถ้าไม่มีไม่รู้อะไรเลยเปลี่ยนไปเลยครับลองเบื้องต้นก่อนเผื่อไม่ต้องเสีย ไอ้ไม่ต้องยกไปหาช่างนะครับผมเสียบเลยครับ ตัวนี้ใช้ได้เสียงรถดังนะครับผม สับสนไหมครับตัวไหนใช้ได้ตัวไหนดีครับผม ตัวนี้ใช้ได้ครับไม่ใช่หยิบตัวเสียมาเสียบใหม่นะครับผม โอเคนะครับ เสียบเข้านี่ครับ ไอ้ที่เราถอดเราก็จำสายไว้นะครับ นี่ครับ ก็เสียบไปตำแหน่งด้านบนของมัน ก็ขาเดียวนี่แหละครับก็เสียบสองขาเป็นไปไม่ได้นะครับผมเพราะมีของตำแหน่ง overload นะครับ แล้วก็เสียบรีเลย์เข้าไปครับหมับเข้าไปนะครับผม ต่อไปก็เสียบไปนะครับผม มาเข้าไปครับ ล่านครับเสียงคอมเดินครับ ได้ยินไหมครับ เท่านี้ครับง่ายๆ เช็คระบบตู้เย็นตู้แช่ตู้ cooler เย็นอย่างนี้คือมันง่ายที่สุดครับผมแตะหลังมือแตะดูครับความเดินนะครับผม แล้วก็อังมือที่นี่ดูครับที่คอยแล้วอาอุ่นเลยนะครับผม นี่ครับสรุปแล้ว ก็เสียเจ้า overload ตัวนี้ มันเงียบกริบ ขยับไม่ดังนะครับผม ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวช่างหนูขอเสริมหน่อยนะครับบางท่านถามเรื่องตู้เย็นครับผมช่างใหม่ครับผมเติมตู้เย็นกี่ปอนด์กี่กรัมก็ผมแนะนำให้ครับทุกท่านครับในตู้เย็นมันจะมีเขียนบอกด้านข้างประตูหรือด้านหลังประตูนะครับผมเนี่ยอันนี้มันก็แบบตัวนี้ก็เขียนอาทิเช่นไหนไหมครับมันเขียนว่าสารความเย็นครับ134นะครับนี่35 กรัม นะครับผมกินกระแส 0.7 แอมป์ นะครับ220 โวลต์ ครับผมเสริมท้ายซะหน่อยนะครับคือแบบว่าบางท่านถามว่าเติมตู้เย็นกี่ปอนด์ ตู้เย็นเขาเรียกเป็นกรัมครับไม่ใช่เป็นปอนด์ ผมแนะนำให้ดูผมตอบทุกคนไปว่าให้ดูด้านข้างตู้เย็นมันจะบอกเป็นกรัมอยู่นะครับผม ก็ทีนี้ก็จบ เดี๋ยว นี่ครับเห็นไหมครับร้อนเผาเลยครับร้อนแสดงเย็นก็จบเรื่องราวก็ถอดปลั๊กก่อนนะครับประกอบไว้ที่เดิม เรารู้ว่าตัวนี้เสียแล้วเปลี่ยนแล้วคอมเดินแล้วก็จบก็ประกอบไปอย่างเก่าใส่ไปอย่างนี้กังงับสาย อย่างเก่ามันเป็นอย่างนี้ครับผมเข้าในร่องนี่ครับมันมีร่อง เห็นไหมครับ ง่ายๆนิดเดียวครับ แล้วก็ใส่ไปล็อกนี้ กลับแล้วกดอันนี้เข้ามาครับลวดตำแหน่งนี้เข้ามาก็ขึ้นงับ นี่ครับง่ายๆนี่ครับ ก็มีเท่านี้พูดง่ายว่า ทำแบบบ้านๆ ตรวจเช็คบ้านๆตามช่างหนูแล้ว ง่ายครับช่างหนูทำอะไรต้องง่ายโอเคครับผมมันขึ้นอยู่ที่ว่าที่หนูบอกว่าความรู้มันมีอยู่ทุกคนครับผมขึ้นที่ว่ารู้มากรู้น้อยสุดที่เราจะค้นคว้าไขว่คว้าหาเพิ่มเติมพอรู้เพิ่มเติมว่าอันไหนสมควรทำอันไหนทุกคนทดลองต้องทดลองครับคนเราอยากรู้ต้องทดลองทดลองในความเป็นไปได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ช่างหนูฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างหนูนะครับก็มีอะไรดีๆก็ช่างหนูจะพาตรวจเช็คแบบบ้านๆง่ายๆแบบไม่ซับซ้อนโอเคแบบให้เข้าใจง่ายๆกันนะครับผมโอเคนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม ครับผมลืมบอกไปนะครับถ้าเช็คด้านล่างนี้แล้วไฟไม่มา ที่เราเช็คว่าไฟไม่มา overload รีเลย์ไม่เสียเนี่ยครับตัวนี้ครับมันมีนี่ครับเทอร์โมสตาต เห็นไหมครับเทอร์โมสตาตอย่างนี้ครับผมมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเช็คไปแล้วสายไม่ขาดในหรืออะไรเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบสวิตช์เทอร์โมสตาตแบบตู้เย็นนะครับผม ถอดมาดูถ้าเกิดวัดไฟแล้วไอ้วัดมิเตอร์แล้วรถไฟไม่ผ่านอะไรเงี้ยมัดต่อตรงกันดูก็ได้ แล้วจะรู้เลยว่าถ้าต่อตรงแล้ว ไฟลงมานี่แสดงว่าเปลี่ยนเทอร์โมตัวนี้ครับผมอยู่ตรงนี้ครับลืมบอกไปนะครับผมเสริมหน่อยครับ เย็นวาบหมดแล้ว เราจะจับอ่างๆดูให้หลังมือนะครับโอเคเริ่มสารความเย็นเริ่มขึ้นมาแล้ว ก็ที่ก็คว่ำบับ ที่ถัง cooler ขาวๆโอเคครับอันนี้ถือว่าง่าย